1. ตะกรุดมหาระงับปราบหงสายุคต้น ตะกรุดถือเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ผูกพันกับคติความเชื่อของคนไทยมาช้านาน โดยมีความเชื่อที่ว่าตะกรุดสามารถคุ้มครองผู้ครอบครอง หรือสร้างความมีเสน่ห์เมตตาให้แก่ผู้มาพบเห็นได้ ซึ่งตะกรุดโดยทั่วไปแล้วมักทำด้วยโลหะบ้าง อโลหะบ้าง เช่น แผ่นตะกั่วแผ่นเงินแผ่นทอง หรือทองแดง บางครั้งก็ใช้ไม้ไผ่หรือกระดูกสัตว์ก็มี เมื่อได้วัสดุตามต้องการแล้วก็จะทำการลงอักขระโดยใช้เหล็กจารเขียนอักขระพระคาถามงคล หรือผูกเป็นยันต์ตามแต่ต้องการ ตะกรุดมหาระงับปราบหงสาขนาดความยาว 7 นิ้ว ตะกรุดมหาระงับปราบหงสามีประวัติเกิดขึ้นชัดเจนที่สุดในสมัยอยุธยานะครับ เพราะเป็นเรื่องของเครื่องรางประจำพระวรกายขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการออกทำศึกรบกับพม่า โดยทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชานั่นเอง จึงทำให้ทหารพม่านะครับแพ้พ่ายแตกทัพไปด้วยเหตุนี้ จึงทำให้คนส่วนใหญ่เรียกว่าตะกรุดมหาระงับปราบหงสา